สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นฉโนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน เนื้อที่ทั้งหมด 2 งาน 81 ตารางวานะคะ เป็นบ้านสวนบรรยากาศดีค่ะ เจ้าของดูแลทำความสะอาดไว้ตลอดเลยนะคะ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นอีกได้นะคะ ทุกท่านด้านหลังเหลือเยอะเลยนะคะ ราคา 1,500,000 บาทค่ะ เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ตามในรูปนี้เลยนะคะ มีโรงจอดรถค่ะ มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ และมีพื้นที่เหลือๆหลังบ้านด้วยนะคะ สามารถปลูกสวนได้หรือว่าจะทำเป็น ปลูก พืชเกษตรก็สามารถทำได้นะคะ พื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทุกท่าน 1,500,000 บาท พิกัดที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มีไฟฟ้า มีประปาถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าด้วยนะคะทุกท่าน JK โนเพียงมาแนะนำนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ